อันนี้มาคนเดียวครับบินเดี่ยวด้วยเป็นไง
ครับ บินเดียวลั่นทุ่งไปเลยน้องเอา
กรรมการพร้อมไหมครับ กรรมการพร้อมไหมครับ เหมือนเดิมนะครับอย่างที่บอกนะ
บิน บินมือเดียวด้วยเปล่า
นะกรรมการพร้อมนะครับคอยดูธงนะครับ เครื่องทำงานแล้วนะครับ ดูธงครับจับเวลานะครับคอยดูด้วยนะครับ ดูการจับเวลาด้วยครับ พร้อมนะครับ พร้อมไหมครับนะบินเดี่ยวเอาให้ดีทำให้ดีทำให้ได้นะงานนี้นะครับตามกติกาก่อนที่เหลือกระชากเลยน้อง
เอาเลยครับทงลงสนามหญ้า
เออเอาแล้วธงลงครับ
นะครับการแข่งขันเริ่มขึ้นไอ้น้องมาคนเดียวเดียวจากสระบุรี
ไอ้น้องเอ้ย มาคนเดียวอ่ะมันเปลี่ยวเปลี่ยวหัวใจ แต่ว่าถ้ามีจ้าเอ๋นำด้วย
นะครับวันนี้ด้วยความแรงและความสามารถของเรา
น่าจะดี เอาเลยครับเต็มที่เต็มที่เต็มที่
นี่นะครับนะ สร้างความงุนงงให้กับนักกีฬาอย่างมากมาย
เออเอาแล้วตามกติกาก่อนนะครับ
นี่นะครับ
กติกาเท่านั้น
ท่านผู้ชมได้ดูการแข่งขันนะครับ
ที่จะได้เต็มร้อย
อันนี้เป็นช็อตเด็ดนะครับจาก KDS
ใจเย็นอ่าอ่า อ่า
นะครับบ้านครัวจะให้
ตักให้เลยตักให้เลย
โอ้โหนะครับนะถือว่าเป็นไฮไลท์ของ
บ้านครัว
KDS ก็ว่าได้
กินอะไรก็อยู่ในครัว
นะครับ ใช้หอสีชมพู
เอาละเว้ยเอาละเว้ยเอาละเว้ย
นะครับโอ้โหนะครับ
มาคนเดียวเฮ้ยทำเยอะๆเฮ้ย
ความรุนแรงและความสะใจนะครับหมุนนะครับโอ้โหนะครับนี่นะ
อย่าไปทำน้อยเฮ้ยทำน้อยเหนื่อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออเออ เออมันต้องอย่างนั้นเออ
โอ้โหนะครับนี่นะ
เออกติกากติกาเขามายังไง
ครับซ้ายแล้วขวานะครับ
เอาอย่างนั้น เออเออกติกาเขายังไงเอาอย่างนั้น
เลี้ยวลงมาครับเลี้ยวลงมานะครับด้วยความแรงกระแทกลงไปที่มุมต่ำ
เออ ที่เหลือสองนาทีหลัง หนึ่งนาทีหลังเอาให้เต็มที่
นี่ครับเล็กน้อยนะครับยังสูงไป
เฮ้ยเฮ้ย อยู่ในครัวนะเฮ้ย อยู่ในครัวนะเฮ้ย
เอามาหามุมต่ำ
เฮ้ยอยู่ในครัวนะเฮ้ยเฮ้ยยังข้าวไม่เหลือเฮ้ย
อีกเล็กน้อยดึงขึ้นไปโอ้โหหงายท้องลงมาแล้วก็หมุนตีลังกาอยู่บนฟ้า
เฮ้ยเฮ้ยเอาเฮ้ย บินเดียวเฮ้ยบินเดียวเฮ้ยเอาให้เจ๋ง
นี่ครับ
เอาให้เจ๋งเอาให้เจ๋งไม่ใช่เอาให้เจ๋ง
ด้วยความรุนแรงของเขา นี่ครับ
เออเออเอาละเว้ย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 
จะสามารถจะเล็ดใจกรรมการได้หรือไม่ ในช่วงนี้นะครับนะ
เอาละเว้ย ไก่เกยกระจายแล้วมึงไก่ทอดกระจายแล้วมึง
นักกีฬาต้องใช้ความสามารถเป็นอย่างมาก
ไก่ทอดกระจายแล้วมึง
ที่ได้ฝึกฝนมาเป็น
กระจายเลย
ไม่
เอาเลย
ตัวไว้ที่
ไม่กลัวเว้ยไม่กลัว
หนึ่งในสิบได้สำเร็จหรือไม่
มี มี
นะครับ
เครื่องบินพังไม่ต้องกลัวเพราะมีครัวกินเออไม่ต้องกลัวเออไม่ได้อย่างนั้น
ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของคณะกรรมการทั้งสามท่าน ในวันนี้ นะครับโอ้โหไม่ธรรมดาครับ
บินเดียวเว้ยบินเดียวเว้ย บินเดียวเว้ยต้องเอา
นี่ครับเป็นเดียวเดียวได้
เอาให้เจ๋งอย่าให้เขารู้ว่าเราหลงอย่าให้เรารู้อย่าให้เขารู้
นะครับโอ้โหเอาละครับนี่นะ
เอาให้หนัก เอาให้หนักยังยัง mechanic เราเยอะ
ด้วยท่าทางและความสามารถที่ไม่ธรรมดานะครับ
เรามีตังค์เยอะไม่ต้องอายต้มอเตอร์เขาจัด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 เขาเอาโหดมันฮา
นี่นะครับฝึกฝนมาดีนะครับโอ้โห นะครับ ลีลามาเล้าใจ นะครับนะฮะ
เขาเอาโหดมันฮาเขาไม่ได้เอาแค่แบบนิ่มๆเออ
แล้วดึงลงมาจังหวะนะครับดึงลงต่ำอีกนิดนึง
เออ มาคนเดียวเว้ยมาคนเดียวเว้ยมาคนเดียวเว้ย
นี่นะครับขึ้นสูงเอาละครับโอ้โหพี่น้องครับ
มาคนเดียวทำคะแนนเยอะๆเว้ยทำคะแนนไว้ก่อนเว้ยเอาเข้าหนึ่งในสิบ
นี่นะครับความสามารถของนักกีฬานะครับไม่ธรรมดานะครับ
เอาเข้าหนึ่งในสิบ เอาเข้าหนึ่งในสิบไม่ได้
จากสระบุรีบ้านครัว
เอาเข้าหนึ่งในสิบเออเออเออต้องอย่างนี้
เอาละครับโอ้โหเอาละโอ้โห
เอาเข้าหนึ่งในสิบไม่ได้
นี่นะฮะ
เอาไว้เอาไว้เอาไว้ไม่ต้องกลัว
อ่าลีลาสามารถครับ กองเชียร์ครับขอเชิญชมกันให้เต็มที่นะครับขึ้นอยู่กันโอ้ย
ไม่ต้องกลัวเอาไว้ เอาไว้ มีข้าวกิน มีข้าวกิน
โอ้ย
มีข้าวกินมีข้าวไม่กลัวไม่กลัวมีข้าวกิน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 เออ
โอ้ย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 โอ้ ยนะครับอ่าความมันสะใจนะครับ KDS ต้อมมอเตอร์จัดให้ท่านแล้วนะครับ
เออ มาคนเดียวเว้ยมาคนเดียวเว้ย เอาละเว้ยเอาเลย ตอมมอเตอร์ทุกอย่างจัดให้เฮ้ยเฮ้ย
ในวันนี้นะครับ ถึงไม่ธรรมดานะครับอ่า
มันต้องอย่างนั้นเออ
อันนี้ถือว่าเป็นมือหนึ่งของตอมมอเตอร์ก็ว่าได้เลยนะครับ
สามนาที จะหมดเวลาปึ๊บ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 เออเออเออเอาละเว้ยเอาละเว้ยเอาละเว้ย
นี่นะฮะ เอาแล้วครับนี่นะฮะ ไม่ธรรมดานะครับนะฮะ
อย่าให้เกินอย่าให้เกินเส้นป่าอย่าให้เกินเส้นป่าเออเออเอออย่าให้เกินเส้นป่าเออ
ขึ้นอยู่กับคณะกรรมการนะครับว่าจะ เอาเขาไว้ในในสิบได้หรือไม่นี่นะครับเอาจ้าเอ
มามาคนเดียว
เอาครับเชียร์เตี้ยลงอีกนิดนึง
มาคนเดียวบอกแล้วมาคนเดียวไม่ห่วงใครเลยมึงไปไม่ห่วงใครเลยนะถือว่ามีข้าวกินนะเนี่ย
อ่าครับ โอ้โห กองเชียร์เอาละครับโอ้ดึงสูงๆแล้วดิ่งลงมานะครับโอ้
เอาละเว้ยเอาละเว้ย เอาละเว้ยเอาละเว้ยปึ๊บ สวยไหมสวย
ย
สวยไหมสวยสวยไหมสวย
อ่าครับสวยนะครับ
สวยไหมสวยโอ้โห
ขอเสียงตบมือนะครับนี่นะครับ ให้กับนักบินของเราเลยนะครับนี่
บอกแล้ว ตบมือแบบเนี้ยคะแนนมันสูง
ตอมมอเตอร์เคดีเอสจัดให้แล้วครับนี่นะครับ
เขาเล่นสาใจ เขาอยู่บ้านครัว
ครับ ทางนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่ในดุลพินิจของคณะกรรมการ
เขากล่าวว่า ก็ไม่เป็นไรมีข้าวกิน
ทั้งสามท่านนะครับ ว่าจะติดหนึ่งในสิบได้หรือไม่นะครับ
อ่ามาเอาละมั้ง
ลำดับต่อไปนะครับ KDS จัดไปอีกหนึ่งรายการโอ้โหเออครับ
อ่าถือธงนะครับอ่าเรา
อ่า
โอ้น้องเจนครับน้องเจนโอ้โห
สังเกตเราสังเกตจากคน
ชื่ออะไร
พอ
ลืม
นะครับ
ต้นครัว
ชื่อเลย
สังเกตจากคนจับพอ
ต้นครัว
เอกพจน์ครับ นี่นะ
พี่เอกพลนะครับตาม
ครับ
โอ้โห
กติกานะครับ อย่าออกจากเส้นป่า
ต่อไปก็รัชนีรัชนีกรนะครับกับคุณจรันเตียมครับครับใกล้จะหมดแล้วครับ
นะครับกองเรือทุกครั้งก็อย่าออกจากเส้นป่านะครับกรรมการพร้อมด้านหลังครับ กรรมการพร้อมนะครับ ด้านหลังครับธงนะดูธงนะครับ กรรมการธงลงแล้วครับเอ๊ะจ๋า
สวัสดีครับ สุดยอด เออโอ้
อ่ะไม่ส่งเลยส่งนะครับ
เออ ได้
อ่าอ่าอ่าโอเคเป็นไงแหลมแล้วตอนนี้นะเริ่มแล้วเริ่มแล้วครับเริ่มแล้ว
โอ้โหเลยครับ
เริ่มแล้วพวงสว่างแล้ว
เอาเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเออเออกรรมการนะครับดูและดูตลอดนะครับนะ แล้วก็อ่าหูดาหูหูอะไรนะตาดูหูฟังขาเกียมวิ่งเออเหมือนเดิมครับโอ้ยอะไรอะอะไรอะลองก่อนเลยเหรอไม่รู้ว่าตรงนั้นมันมีอะไรใช่ไหมอยากจะรู้ลงไปทีนี้เออใช่ไหมใช่ไหมใช่โอ้แหลมแหลมแหลมเลยแหลมอะแหลมเลยแหลมเลยเออเออเออเฮ้ยอย่างเงียบอยู่อย่างเงียบอยู่อย่างเงียบอยู่ไม่รู้จะทำเออเออเอออย่างเงียบอยู่เฮ้ยอย่างนี้อย่างนี้
ตามมาครับตามมาอีกแล้ว
ไปพื้นที่กับพยายามนะไปยกไปเยอะๆพี่พี่ก็พยายามเออต่อจากนี้อย่า
เอาน้องเจมีอะไรจะคุยหน่อยไหมฮะ
รู้ว่าสุดๆครับวันนี้
อ่าลองลองชื่ออะไรครับน้องน้องชื่ออะไร ครับ เดี๋ยวอ่าเดี๋ยวลงคลิปครับลงคลิปอ่าขอบคุณมากครับ